สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่เราก็จะวาดตัวอะไรที่มันน่ากลัวกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อให้บรรยากาศที่มันโคตรโคตรจะร้อนอบอ้าวนี่ให้มันดูเย็นลงบ้างนะเพราะว่าความน่ากลัวของภาพนี้นะครับนั่นก็คือตัว CraftyCorn นะครับม้าโพนี่เถื่อนนั่นเองนะครับ <laughs> มาถึงเราก็ต้องกำหนดโครงร่างทรงกลมก่อนนะเพื่อกำหนดว่าหัวเราจะใหญ่ประมาณไหนนะครับจากนั้นเราก็มีจมูกแล้วก็ปากกว้างๆอย่างนี้เลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวแล้วก็ลิ้นครับแค่มันยิ้มนี่ผมก็รู้สึกว่า เห็นถึงความน่ากลัวของมันแล้วนะ แล้วนี่คือรูจมูกมันนะครับแล้วนี่ก็เติมปากไปนะครับนี่ปากมันจะยิ้มครับ ไอ้เรื่องนี้นี่ปากมันยิ้มน่ากลัวทุกตัวนะครับ พอเราได้ลงมือวาดไอ้พวกนี้แล้วเราจะรู้สึกเย็นลงนะเพราะว่าการที่มันแสยะยิ้มอย่างนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกสยองขวัญนะ <laughs> เผื่อตัวเราจะเย็นลงบ้างนะเวลาวาดเจ้าพวกนี้นะครับแล้วนี่คือลูกตานะครับเนี่ยลูกตาก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับจากนั้นเราก็ทำการวาดหู นี่หูก็จะยาวๆนะครับแบบนี้เลย ลักษณะก็จะเป็นหูม้าหูลานะครับเนี่ยประมาณเนี้ย นี่มันจะออกทรงคล้ายๆเป็นรูปใบไม้นะครับเราก็จะวาดไปแล้วนี่คือยูนิคอร์นครับ มันก็จะมีเขาแหลมๆ ไอตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะดูเหมือนลักษณะคล้ายม้าโพนี่มากเลยนะครับ แต่ผมเรียกว่าเป็นม้าโพนี่เถื่อนแล้วกันนะครับ <laughs> เพื่อให้มันเข้าดูกับบรรยากาศที่น่าสยดสยองนะครับเวลาเราวาดรูปเราจะได้ไม่ร้อนเพราะอากาศมันร้อน <laughs> นี่ทรงผมเฟี้ยวๆของ เจ้าตัวโพนี่นะครับนี่ประมาณนี้เลย เนี่ยทรงผมมันนะครับ มันช่างจะเฟี้ยวฟ้าวเหลือเกินนะครับทรงนี้นี่เติมคิ้วไปนะครับจากนั้นเราก็ทำการขึ้นโครงตัวนะครับ การที่พวกเราจะวาดได้เก่งขึ้นนะครับเราควรจะร่างโครงให้เป็นนะครับเนี่ย ทุกครั้งที่เราวาดเราควรมีโครงนะครับมันจะได้ง่ายต่อการวาดและทำให้เราเก่งวาดเก่งได้เป็นเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่แล้วตัวนี้มันก็จะห้อย สร้อยคอเป็นรูปดอกไม้นะครับแบบนี้เลยดอกไม้เจ็ดสีอะไรประมาณนี้ครับ เป็นดอกไม้สีรุ้งแล้วนี่คือแขนนะครับ นี่ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยครับแขน เพราะตัวนี้มันอารมณ์มันก็คล้ายๆกับตัวตุ๊กตานะครับเป็นตุ๊กตาม้ายูนิคอร์นนะครับ นี่แล้วก็มีขา นี่ ประมาณนี้เลยนะครับแค่ขีดโค้งๆเป็นท่อนๆนะครับนี่แล้วก็สลับมาตรงนี้นิดนึง มันจะดูเหมือนยืนบิดเลยแล้วก็เติมหางม้าไป โค้งๆหน่อยนี่ค่อยๆโค้งไปครับ นี่เราก็จะได้มาโพนี่เถื่อน CraftyCorn กันแล้วนะครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห ดูแล้วต้องขอบอกเลยว่าน่ากลัวนะครับ อย่าคิดว่ามันน่ารักเด็ดขาดเชียวล่ะ โพนี่ลิ้นเถื่อนสาบด้วย carmine ดอกไม้สีรุ้งตรงกลางแต้มด้วย yellow ไล่จิ้มกลีบไม้ให้บานสะพรั่งด้วย red orange green blue และ purple รองพื้นด้วย jade บางๆ ให้ CraftyCorn ดูน่าขนลุกซู่ซ่า เพิ่มสีผสานให้น่ากลัวขึ้นอีกด้วย cerulean blue ละเลงสีดำทั้งใบหน้าให้ดูหลอกหลอนสั่นประสาท ขอเถอะ ช่วยเม้นว่าระบายสีไม้ได้น่ากลัวที